หน่วยที่หนึ่ง หลักการสร้างสื่อมัลติมีเดีย ในรายวิชาโปรแกรมมัลติมีเดีย สาระการเรียนรู้ของหน่วยที่หนึ่งจะประกอบด้วยความหมายของมัลติมีเดีย องค์ประกอบของสื่อมัลติมีเดีย ประโยชน์ของการใช้สื่อมัลติมีเดีย รูปแบบของสื่อมัลติมีเดีย คุณสมบัติของสื่อมัลติมีเดีย สื่อที่นิยมใช้ส่วนมากจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ เช่นหนังสือพิมพ์ นิตยสาร แผ่นพับ ใบปลิว โปสเตอร์ต่างๆ แต่ในปัจจุบันสื่อออนไลน์หรือสื่อที่ใช้ในโซเชียลมีเดียได้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นมาก และก็เป็นที่นิยมใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กันเป็นส่วนใหญ่ เพราะง่ายและประหยัดการลงทุน และสื่อที่จะทำให้มีความน่าสนใจก็ต้องใช้สื่อมัลติมีเดีย สื่อมัลติมีเดียคือการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกับโปรแกรมซอฟต์แวร์ในการสื่อความหมาย โดยการผสมผสานสื่อหลายชนิดเช่น ข้อความ กราฟิก ภาพเคลื่อนไหว เสียง และวิดีโอ เป็นต้น และถ้าผู้ใช้สามารถที่จะควบคุมสื่อให้นำเสนอออกมาตามต้องการได้ จะเรียกว่าสื่อมัลติมีเดียปฏิสัมพันธ์ หรือภาษาอังกฤษที่ว่า Interactive Multimedia ก็คือการปฏิสัมพันธ์ของผู้ใช้สามารถจะกระทำได้โดยผ่านทางแป้นพิมพ์คีย์บอร์ด เมาส์ หรือตัวชี้ เป็นต้น องค์ประกอบของสื่อมัลติมีเดียก็จะประกอบด้วย หนึ่ง ข้อความ text ข้อความหรือตัวอักษรถือว่าเป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญของมัลติมีเดีย ที่นำเสนอผ่านจอภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์ นอกจากจะมีรูปแบบและสีของตัวอักษรให้เลือกมากมายตามความต้องการแล้ว ยังสามารถกำหนดคุณลักษณะของปฏิสัมพันธ์การโต้ตอบในระหว่างการนำเสนอได้อีกด้วย สอง ภาพนิ่ง Image ภาพนิ่งเป็นภาพที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเช่นภาพถ่าย ภาพวาด และภาพลายเส้น หรือโลโก้เป็นต้น ภาพนิ่งมีบทบาทต่อระบบงานสื่อมัลติมีเดียมากกว่าข้อความหรือตัวอักษร เนื่องจากภาพจะให้ผลในเชิงการเรียนรู้ หรือรับรู้ด้วยการมองเห็นได้ดีกว่า นอกจากนี้ภาพนิ่งสามารถถ่ายทอดความหมายได้ลึกซึ้งมากกว่าข้อความหรือตัวอักษร โดยภาพนิ่งมักจะแสดงอยู่บนสื่อชนิดต่างๆ เช่นโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์ หรือวารสารวิชาการเป็นต้น องค์ประกอบของสื่อมัลติมีเดีย ภาพนิ่งสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือ ภาพกราฟิกแบบบิตแมป นะหรือคือการสร้างภาพโดยใช้จุดสีเล็กๆจำนวนมาก ซึ่งเรียกว่าพิกเซล ภายในแต่ละพิกเซลนั้นจะมีองค์ประกอบที่ใช้ในการแสดงสีรูปทรงรูปแบบไฟล์ ทั้งนี้องค์ประกอบของพิกเซลเหล่านี้เรียกว่าบิต ข้อดีคือภาพที่ได้มีความละเอียดสวยงาม ทำให้เทคนิคการสร้างภาพแบบแบบแบบบิตแมปเนี่ยนิยมนำไปใช้กับงานภาพที่ต้องการความละเอียดมาก แต่เวลาขยายภาพสีก็จะแตกแบบนี้ นะภาพแบบ bitmap เนี่ยมีความละเอียดสวยงามจริงแต่ถ้าขยายภาพก็จะแตก ส่วนแบบที่สอง ภาพกราฟิกแบบเวกเตอร์ก็คือการสร้างภาพโดยอาศัยการวาดเส้นและรูปทรงของภาพ โดยการคำนวณจากจุดและสมการทางคณิตศาสตร์ภาพจะมีความเป็นอิสระโดยการแยกชิ้นส่วนของภาพทั้งหมดออกเป็นเส้นตรงเส้นโค้งรูปทรง นะเมื่อมีการขยาย ความละเอียดของภาพจะไม่ลดลงนะ นะครับว่าถึงแม้จะขยายยังไงก็สีก็จะไม่แตก องค์ประกอบของสื่อมัลติมีเดีย ประเภทที่สามก็คือเป็นภาพเคลื่อนไหว ภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันก็หมายถึงภาพกราฟิกที่มีการเคลื่อนไหวเพื่อแสดงขั้นตอนหรือปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่น การเคลื่อนไหวของคนเดินหรือวิ่งการเคลื่อนที่ของอะตอมในโมเลกุลเป็นต้น เพื่อสร้างสรรค์จินตนาการให้เกิดแรงจูงใจจากผู้ชมในการผลิตสื่อมัลติมีเดียประเภทภาพเคลื่อนไหวจะต้องใช้โปรแกรมที่มีคุณสมบัติเฉพาะทาง นี่นะภาพเคลื่อนไหวตืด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  องค์ประกอบที่สี่ก็คือเสียง Audio นะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญของมัลติมีเดียโดยจะถูกจัดเก็บอยู่ในรูป ของสัญญาณดิจิตอล ซึ่งสามารถเล่นซ้ำไปกลับมาก็ได้ โดยใช้โปรแกรมที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับทำงานด้านเสียงจะเกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นสร้างความน่าสนใจน่าติดตามเสียงจึงเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นสำหรับมัลติมีเดียซึ่งสามารถนำเข้าเสียงผ่านทางไมโครโฟนแผ่นซีดีเทปเสียงและวิทยุเป็นต้น องค์ประกอบของสื่อมัลติมีเดียอันที่ห้าก็คือวิดีโอ เนื่องจากวิดีโอในระบบดิจิตัล จะสามารถ นำเสนอข้อความหรือรูปภาพภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวประกอบกับเสียงได้สมบูรณ์มากกว่าองค์ประกอบชนิดอื่นๆ ปัญหาหลักของการใช้วิดีโอในระบบมัลติมีเดียคือการสิ้นเปลืองทรัพยากรของพื้นที่บนหน่วยความทรงจำหน่วยความจำนั้นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากการนำเสนอวิดีโอด้วยเวลาที่เกิดขึ้นจริง real time เนี่ยจะประกอบด้วยจำนวนภาพประมาณ สิบหก ภาพต่อวินาที หรือ ยี่สิบสี่ ภาพต่อวินาที หรือ สามสิบ ภาพต่อวินาที ห้าจุดหนึ่ง ในระบบวิดีโอจะประกอบด้วย ห้าจุดหนึ่ง เอ วี ไอ นะ Audio Video Interleave ก็เป็น format นะที่พัฒนา โดยบริษัท Microsoft เรียกว่า Video for Windows มีนามสกุลของไฟล์เป็น .avi เป็นไฟล์ที่มีขนาดใหญ่และมีความคมชัดสูง ไฟล์ประเภทนี้มักจะเป็น format นะของการบันทึกภาพวิดีโอจากกล้องวิดีโอดิจิตอล ปัจจุบันมีโปรแกรมแสดงผลไฟล์ .avi ที่ติดตั้งมาพร้อมกับชุด Microsoft Windows หรือ Windows Media Player ห้าจุดสอง เอ็ม พี อี จี นะย่อมาจาก Moving Picture Expert Group เป็นรูปแบบของการบีบอัดไฟล์เพื่อให้มีขนาดเล็กลง โดยใช้เทคนิคการบีบอัดข้อมูล นะ Video Compression โดยการเข้ารหัสข้อมูลภาพเคลื่อนไหวและเสียง โดยมีข้อมูลแบบ Interframe หรือการนำความแตกต่างของข้อมูลในแต่ละภาพมาบีบอัดและเก็บ โดยคุณภาพของภาพและเสียงยังดีอยู่ โดยแบ่งออกตามคุณสมบัติได้ดังนี้ นะมี เอ็ม พี อี จี หนึ่ง นะครับนี่ก็ขนาดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสองคูณสองร้อยแปดสิบแปด มี bitrate อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เอ็ม พี อี จี สอง อันนี้ก็เข้ารหัสไฟล์สร้างเพื่อภาพยนตร์โดยเฉพาะ นะจะสร้างเป็น เอส วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี ซึ่งจะมีขนาดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เอ็ม พี อี จี สี่ เป็นรูปแบบการเข้ารหัสไฟล์ที่ดีกว่า เอ็ม พี อี จี หนึ่ง และ เอ็ม พี อี จี สอง เป็นไฟล์วิดีโอบีบอัดที่มีคุณภาพสูง ซึ่งมีขนาดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณห้าร้อยเจ็ดสิบหก รองรับสื่อวิดีโอวิดีโอดิจิทัลในปัจจุบันเช่น Mobile Phone พี เอส พี พี ดี เอ หรือ iPod อันสุดท้ายของวิดีโอก็จะเป็นประเภทของ QuickTime นะเป็น format ที่พัฒนาโดยบริษัท Apple นิยมใช้นำเสนอข้อมูลไฟล์ผ่านอินเทอร์เน็ตมีนามสกุล .mov ประโยชน์ของการใช้สื่อมัลติมีเดียหนึ่งมีการประยุกต์ใช้มัลติมีเดียในการสร้างสื่อการเรียนการสอนการบรรยาย อันส่งผลให้เกิดระบบห้องสมุดแบบดิจิตอล Digital Library การเรียนการสอนทางไกล Distance Learning การสร้างห้องเรียนเสมือนจริง Virtual Classroom และการเรียนการสอนแบบกระจาย อันส่งผลให้เกิดการเรียนรู้อย่างกว้างขวาง สอง ในส่วนของภาคธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจรูปแบบที่เรียกว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ อีคอมเมิร์ซ หรือธุรกิจออนไลน์ online business อาจจะช่วยให้การนำเสนอสินค้ามีความน่าสนใจมากกว่าเดิม สาม ธุรกิจการพิมพ์ นับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สัมพันธ์กับเทคโนโลยีมัลติมีเดีย โดยจะมีการพัฒนาในรูปแบบของ อีบุ๊ก หรือ e-magazine ทำให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สี่ ธุรกิจการให้บริการข้อมูลข่าวสาร เมื่อมีการนำเทคโนโลยีมัลติมีเดียมาช่วย จะทำให้ข้อมูลข่าวสารที่เผยแพร่ออกไปมีความน่าสนใจมากกว่าเดิม ห้า ธุรกิจการตลาดและการโฆษณา มีการใช้มัลติมีเดียเข้ามาช่วยในการสร้างสื่อโฆษณา ซึ่งจะช่วยดึงดูด คนเข้ามาชมด้วยเทคโนโลยีที่มีความแปลกใหม่และน่าสนใจ หก การแพทย์และสาธารณสุข ปัจจุบันมีการสร้างสื่อการเรียนด้านการแพทย์ ช่วยประชาชนทั่วไปมีความสนใจศึกษาเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพตนเอง เจ็ด ด้านนันทนาการนับเป็นบทบาทที่สำคัญมากทั้งในรูปแบบของเกมการเรียนรู้ และประโยชน์ข้อที่แปดก็คือมีการประยุกต์ใช้ Virtual Reality เพื่อให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆมากยิ่งขึ้น รูปแบบของสื่อมัลติมีเดียก็คือ หนึ่ง สื่อมัลติมีเดียเพื่อการศึกษา Education Multimedia เป็นโปรแกรมมัลติมีเดียที่ผลิตขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน เริ่มได้รับความนิยมและนำมาใช้ในการฝึกอบรมเฉพาะงานก่อนที่จะนำมาใช้ในระบบชั้นเรียนอย่างจริงจัง เช่น โปรแกรมเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน โปรแกรมพัฒนาภาษา โปรแกรมทบทวนสำหรับเด็ก รูปแบบที่สอง สื่อมัลติมีเดียเพื่อการฝึกอบรม Training Multimedia เป็นโปรแกรมมัลติมีเดียที่ผลิตขึ้น เพื่อการฝึกอบรมช่วยพัฒนาประสิทธิภาพของบุคคลด้านทักษะการทำงาน เจตคติต่อการทำงานในหน่วยงาน สาม สื่อมัลติมีเดียเพื่อความบันเทิง Entertainment Multimedia เป็นโปรแกรมมัลติมีเดียที่ผลิตขึ้นเพื่อความบันเทิงเช่นภาพยนตร์การ์ตูนและก็เพลง รูปแบบที่สี่ สื่อมัลติมีเดียเพื่องานด้านข่าวสาร Information Access Multimedia เป็นโปรแกรมมัลติมีเดียที่รวบรวมข้อมูลใช้เฉพาะงานจะเก็บไว้ในรูปแผ่นบันทึกข้อมูล ซี ดี หรือ ดี วี ดี หรือมัลติมีเดียเพื่อช่วยในการรับส่งข่าวสาร ใช้เพิ่มประสิทธิภาพการรับส่งข่าวสาร การประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการ ห้า สื่อมัลติมีเดียเพื่องานขายและการตลาด Sales and Marketing Multimedia อันนี้ก็เป็นมัลติมีเดียเพื่อการนำเสนอและส่งข่าวสาร เป็นการนำเสนอและส่งข่าวสารในรูปแบบวิธีการที่น่าสนใจ จะประกอบด้วยสื่อหลายอย่างประกอบการนำเสนอ เช่น ด้านการตลาด รวบรวมข้อมูลการซื้อขายแหล่งซื้อขายสินค้าต่างๆ นำเสนอข่าวสารด้านการซื้อขายทุกด้าน ผู้ที่สนใจยังสามารถสั่งซื้อสินค้าหรือขอคำอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องนั้นๆได้ทันที รูปแบบที่หก สื่อมัลติมีเดียเพื่อการค้นคว้า Book Adaptation Multimedia ก็คือเป็นโปรแกรมมัลติมีเดียที่รวบรวมความรู้ต่างๆ เช่น แผนที่แผนผังภูมิประเทศของประเทศต่างๆ ทำให้การค้นคว้าเป็นไปอย่างสนุกสนาน มีรูปแบบเป็นฐานข้อมูลมัลติมีเดีย โดยผ่านโครงสร้าง Hypertext เช่น สาสารานุกรมต่างๆ เจ็ด สื่อมัลติมีเดียเพื่อช่วยงานวางแผน Multimedia as a Planning Aid เป็นการกระบวนการสร้างและนำเสนองานแต่ละชนิดให้มีความเหมือนจริง มีสามมิติ เช่น การออกแบบทางด้านสถาปัตยกรรมและภูมิศาสตร์ หรือนำไปใช้ในด้านการแพทย์ การทหาร การเดินทางโดยสร้างสถานการณ์จำลองเพื่อให้ผู้ใช้ได้สัมผัสเหมือนอยู่ในสถานการณ์จริง ซึ่งบางครั้งอาจไม่สามารถที่จะอยู่ในสถานการณ์จริงได้ แปด สื่อมัลติมีเดียเพื่อเป็นสถานีข่าวสาร Information Terminal จะพบในงานบริการข้อมูลข่าวสารในงานธุรกิจนะจะติดตั้งอยู่ส่วนหน้าของหน่วยงาน เพื่อบริหารลูกค้า โดยลูกค้าสามารถเข้าสู่ระบบบริหารของหน่วยงานนั้นด้วยตนเอง สามารถใช้บริการต่างๆที่นำเสนอไว้ โดยผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ สะดวกทั้งผู้ใช้บริการและผู้ให้บริการ มีลักษณะเป็นป้ายหรือจออิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ติดตามกำแพงเสนอภาพเสียงข้อความต่างๆที่น่าสนใจ มาดูเรื่องสุดท้ายเรื่องคุณสมบัติของสื่อมัลติมีเดีย หนึ่ง มัลติมีเดีย Multiple Multiple Media หรือสื่อผสม หมายถึงการนำสื่อชนิดต่างๆเช่นตัวอักษรภาพเสียงและวิดีโอเป็นต้น มาผสมผสานเข้าด้วยกันเพื่อนำเสนอข้อมูลในรูปแบบมัลติมีเดีย ซึ่งสามารถใช้สื่อหลากหลายรูปแบบเพื่อแทนข้อมูลได้ โดยจะต้องอาศัยฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพสำหรับสร้างและแสดงผลมัลติมีเดีย สอง Non-linearity เป็นการนำเสนอมัลติมีเดีย ที่ผู้ใช้สามารถควบคุมการนำเสนอได้ด้วยการ jumping หรือ navigating จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ที่มีการเชื่อมโยงอิสระที่ไม่ใช่ลำดับเป็นเส้นตรง โดยสามารถเข้าถึงข้อมูลในตำแหน่งที่ต้องการได้อย่างรวดเร็วและสามารถเลือกรูปแบบ การแสดงผลด้วยการป้อนคำสั่ง จากนั้นระบบจะทำหน้าที่สืบค้นและเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว คุณสมบัติข้อที่สามจะต้องเป็น interactivity ก็คือการโต้ตอบ ก็หมายถึงการสื่อสารระหว่างผู้ใช้กับมัลติมีเดียเพื่อควบคุมการนำเสนอมัลติมีเดียด้วยการป้อนคำสั่งผ่านทางหน้าจอ เช่นการป้อนชื่อเพลง เพื่อค้นหาเพลงที่ต้องการเปิดเป็นต้น นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมการเล่นผ่านองค์ประกอบต่างๆที่อยู่บนหน้าจอได้ เช่นปุ่มเมนูหรือไฮเปอร์ลิงก์เป็นต้น ดังนั้นผู้พัฒนามัลติมีเดียจึงควรสร้างการควบคุมการเล่นระบบการรับข้อมูลค้นหาข้อมูลและการแสดงผลไว้รองรับด้วย คุณสมบัติที่สี่ก็คือ Digital Representation หรือการแทนข้อมูลด้วยรูปแบบดิจิตอล คือสามารถนำข้อมูลไปใช้งานและจัดเก็บบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ นอกจากนี้ยังสามารถจัดเก็บข้อมูลไว้บนอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบพกพาชนิดต่างๆ เช่น ดิสก์ ซี ดี และ ดี วี ดี เป็นต้น ข้อมูลแบบดิจิตอลสามารถนำมาแก้ไขปรับปรุงและบีบอัดเพื่อลดขนาดของไฟล์ได้อีกด้วย คุณสมบัติอันที่ห้า Integrity หรือความสมบูรณ์ หมายถึงความสามารถในการนำเสนอสื่อต่างๆ ในรูปแบบมัลติมีเดียได้อย่างครบถ้วน และสามารถควบคุมการนำเสนอได้อย่างอิสระ ก็จบหน่วยที่หนึ่งนะเกี่ยวเรื่องของหลักการของสื่อมัลติมีเดีย ในรายวิชาโปรแกรมมัลติมีเดียเพียงเท่านี้ ก็พบกันหน่วยที่สองนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบโครงร่างเรื่องราวหรือ Storyboard สำหรับหน่วยที่หนึ่งมีเท่านี้ สวัสดีครับ